สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาต้มยำตีนไก่กันนะครับ ใน เมนูหยุดอยู่บ้านนะครับ ต้มยำตีนไก่ และก็ส้มตำตีนไก่นะครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เรียบร้อยครับหนึ่งเมนูนะครับ ต้มยำตีนไก่ และเดี๋ยวเราไปปรุงเป็นซุปเปอร์ตีนไก่กันนะครับ ตำตีนไก่ นะครับ เราก็ เข้ามาถึงขั้นตอนการ ตำส้มตำตีนไก่นะครับ พริกครับแล้วแต่ตามชอบนะครับผมชอบรสจัดจ้านใส่เยอะหน่อย กระเทียม พริกกระเทียมนะครับ มะนาวนะครับ ก็ ด้วย น้ำปลาร้านะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บ ชิมสักหน่อยรสชาติเป็นไงนะครับ นี่เราก็มาตักตีนไก่กันนะครับ นี่ครับ ตีนไก่อูมๆนะครับ ลงไปคลุกเคล้า และอย่าลืมนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนี่ ผักชีฝรั่งนะครับใส่ลงไป เพิ่มสีสันนิดนึงครับ นอกจากสีแดงของพริกแล้วเราก็จะได้สีเขียวจาก ต้นผักชีฝรั่งนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้ง ทำไปกินน้ำลายไปนะครับ และเราก็เสร็จแล้วนะครับ ส้มตำตีนไก่อย่าลืมนะครับทำทานที่บ้านรสชาติแซ่บเวอร์ ส้มตำตีนไก่ อุ้มๆเลยนะครับเราก็จะ ถึงขั้นตอนการชิมนะครับทีนี้ ตีนไก่อุ้มๆนะครับเคี้ยวกรุบๆกับรสชาติส้มตำที่จัดจ้านนะครับ รสชาติอร่อยมาก และอย่าลืมมาทำกินกันนะครับแล้วพบกันใหม่กับต้นคู่แผ่นดินครับผม